มาครับ หมักใบ หมดเลย ไอ้สุดยอดเลยครับเมนูนี้ นะครับ อันนั้นคือทรงมาครับ
เพิ่นมาสั่งไว้
อ๋อครับ มีก้อยแบบใดนะครับ
มีก้อยแบบหั่นแบบ
ผมเอาซับนะครับมักซับ
บ่หั่น มักสับบ่
มักสับก็สับให้มักหั่นก็หั่น
อ๋อครับผม เซียนมาก ใส่หอมครับ
มักสุกเล็กก็เฮ็ดให้
ครับลาบร้อยเอ็ดนะครับผม แซ่บมากครับบอกเลย ครับ ผักขิง อันนี้เขาเอิ้นอีหยังมันครับเนี่ย
อันนี้เขาเอิ้นนั่น
ดอกจอกมันเหรอ
ดอกจอกมัน ดอกจอก
ผมมีเครื่องในกับแซ่บครับ
แม่น ใส่เครื่องในนำใส่เครื่องในหลายๆลางคนก็เน้นเครื่องใน
แม่นครับผม
ใส่อ่อนหลายๆเพิ่นว่า
อืม
บางคน
สมมุติเจ้ากินประจำเนาะครับเนาะเซียน
แม่นเขาเจ้าเน้น
จ้ะ
กินเขาเจ้าหูเลย
เขาเจ้าเน้นเครื่องในห่าลางเที่ยเขาเจ้าก็ นั่น
เน้นเครื่องในทางเที่ยก็จุ เอาตับหลายๆเพิ่นว่า
อืม
อืม
นาทีเดียวใส่หอมใหญ่ด้วยครับ
แต่ว่าต้มหมดแล้วต้ม
เน้นแต่ก้อยเลย
เนื้อก็เหลือแค่นี้แหละ
ขายดีด้วยนะครับ
จ้ากับ
บ่ฮอด
เกือบว่าทัน
ลูกค้าก็มาเรื่อยๆ
ส่ง
ลงหม้อคนแล้ว
บางมื้อกับทางปั๊มปตท.บางมื้อก็ น้องยาไส้
โอ้โหไก่
น้องยาไส้บ้านน้องไผ่
นั่นก็ซุมบ้านหนอง
เจ้ามาซื้อ
แถวบ้านผมก็ยังบ่มีมากินผีเลยครับผมว่าแซ่บอีหลีครับอยู่นี่อยู่บ้านแบบเปิดได้คราวเดียวก็ไปบ่ได้กันทุกคนเลยครับ
แม่นอยู่
จ้า อันนี้ก็ได้9 ปีนี่แหละเนาะ
ป๊าด9 ปีม่วงเลยครับผม
มาแต่ปี 59แหมอยู่แต่นี่ล่ะบ่ได้ไปไส
สุดสุดสุดครับผม พริกข้าวคั่ว
เนื้อกะเอาแต่เนื้อสด
เคียงได้ครับผม
เคียงสมบูรณ์
โอ้สุดยอดครับผม
เก็บพอละ
อันของเพิ่นหมดอยู่นี่หมดกับปิดร้านตะเวนเลย
หอมมากเลยครับผมสุดยอดมากเลย
เขาคั่วเองนะเอาพริกก็คั่วเองเนาะ พ่ออะไรละคั่ว
สุดยอดครับต้องเฮ็ดเองเบิดทุกอย่างทีละครับ
อืม
จ้า
ใส่ใจครับบ่แซ่บก็บ่ขายครับคนมากินบ่แซ่บบ่มาอีกเลยเด้ครับผมครับผม
แม่น อันนี้ลูกค้าประจำเฮา
สุดยอดครับ
ย่างเอา
ต้มเบิดพอดีครับ
ต้มหมด
จบได้ไหม
ยังแต่น้ำมัน
ข้าวเหนียวฮ้อน สวัสดีครับผม โอ้ย ฮ้อนดีมากเลยครับข้าวเหนียว แซ่บมาก เดี๋ยวแบบ ขอคำแรกแบบว้าวๆเลยครับผม อีสานต้องใส่มือครับ มาพาบ่ายก้อย ก้อยเพิ่น ขั้นเทพเดี๋ยวไผมาวังสามหมอต้องมาซิมครับผม ใส่ลงไปเยอะๆแบบนี้ ตับด้วยโอ้โหพริกไหม เทียมด้วย หาลูกก่อน <laughs> มาครับ หมักใบ แซ่บมาก เริ่มถอนก่อนตัวหนึ่ง ดอก <laughs> บ่ายก้อย สะใจมาก พริกเผ็ดมากเลยครับผม อยู่ที่เยอะ จวดก่อน ครับ การหิน วาซาบิอีสาน พริกเผ็ดมากเลย โอ้โห หินมาก แซ่บมาก ลองแบบพริกนิดหน่อยเบิ่งกันนะครับยังโหดด้วยครับ อะไรซี่ ยังบ่หยุดอีก หมดเลย เลือด อูฮาอูฮา หาลูกพ่อ ตามไปเยอะ ไปใหญ่ ผักเป็นคุณภาพดีครับผม กาเทียมผักอีเลิศนี่ครับแซ่บ น้ำเมื่อกี้นี่นะที่ หลายเม็ดมากครับพริก แบบ70 บาทครับผมไป จบวิอย่างไม่อม ส้มตำ30เผ็ด ขมดำ แซ่บ ก็หมดจิบ ต้มมัดพอดีครับไม่ต้มมาส่วนรองก้อน เดี๋ยว กินก้อยแล้วไม่กินตอนเที่ยงครับเที่ยงพอดีพอดีเลย เดี๋ยวเครื่องแน่มันจะเบิด พวกแซ่บๆมันหายไปครับคนมาซื้อไว้ก่อน ตับมันเหลือ แต่ตับสดมากครับผม ดูเผ็ด เผ็ดมากไปแล้วครับผม หมูไป ครับ